สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมามาพาดูนานะครับ กลับมาพบกับผมฮุนนะครับ ช่วงนี้ห่างหายกันไปนานวันนี้เป็นคลิปแรกนะครับของเดือนนี้นะที่ผมจะพาท่านผู้ชมนะมาดูที่นะครับผมเป็นที่สวยๆอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมมายืนอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดอุทัยธานีนะครับผมต้องบอกว่าที่ผืนนี้นะครับอยู่ในอำเภอเมืองนะใกล้กับตัว ตลาดนะต้องบอกว่าเป็นตลาดหรือตัวจังหวัดอุทัยเนี่ยเพียงแค่3กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมท่านผู้ชมนะครับถ้ายืนอยู่จุดนี้ที่ผมยืนอยู่นี่นะจะมองเห็นเขาสแกกังนะครับซึ่งอยู่ด้านหลังผมเองแค่นี้เองท่านผู้ชมเห็นไหมนั่นนะครับ วัดสังกัดรัตนคีรีนะครับคือเขาสแกกังนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอุทัยธานีนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะครับขับรถขึ้นไปบนเขานั้นนะครับก็จะมองเห็น viewpoint ด้านล่างนะครับที่สวยงามมากๆจะเห็นผังเมืองของจังหวัดอุทัยธานีเลยนะครับผม แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็จะยังจะมีในส่วนของวัดนะครับจะมีหลวงพ่อพุทธมงคลนะครับที่อยู่ด้านล่างนะก็คือเป็นวัดสังกัดรัตนคีรีนะครับผมเป็นที่เคารพบูชาของชาวจังหวัดอุทัยธานีด้วยนะครับผมจากจุดนั้นนะครับที่ผมพาท่านผู้ชมนะขับรถไปดูตั้งแต่ตอนต้นคลิปที่ขับรถเข้ามานะต้องบอกว่าอยู่ห่างที่แปลงนี้เพียงแค่3กิโลเท่านั้นเองนะถือว่าใกล้กับตัว จังหวัดนะใกล้ตลาดมากๆเลยนะครับผมอ่ะไม่เป็นการเสียเวลามากผมจะพาท่านผู้ชมเดินไปดูนะครับผมต้องบอกท่านผู้ชมว่าที่ผืนนี้นะครับท่านผู้ชมนะมันเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเอกสารสิทธิ์นส4จนะครับ2โฉนดรวมกันนะครับเนื้อที่ก็ประมาณ31ไร่นะครับ2โฉนด2ใบนะรวมกันได้31ไร่นะครับผมผมบอกราคาไปเลยละกันนะที่ดินสวยแบบนี้ทำเลที่ตั้งดีงามขนาดนี้นะถ้าไม่ถูกจริงผมก็ไม่มาไม่พาท่านผู้ชมมาดูแน่นอนนะราคาเพียงแค่ไร่ละ 140,000 บาทอ้าว 140,000 บาทมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับอ่ะมาเริ่มกันที่ทางด้านนี้เลยอ่ะด้านนี้ก่อนมาด้านนี้ก่อนมากล้องมาด้านนี้ แนวเขตที่ดินท่านผู้ชมนะ ด้านนี้ท่านผู้ชมดูตรงนี้มีรั้วปูนอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เลยเอาตามแนวนี้ไปผมต้องบอกท่านผู้ชมว่าที่ดินผืนนี้นะหันหน้าออกทางด้านทิศเหนือนะครับทิศเหนือคือด้านหน้าผมนี้นะครับด้านหน้าจะติดถนนสาธารณะสภาพถนนตอนนี้ยังเป็นถนนดินอยู่นะครับยังไม่เป็นคอนกรีตนะต้องบอกว่าเป็นถนนดินนะครับผมเป็นถนนใช้สัญจรเป็นสาธารณะนะครับอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินทางด้านทิศเหนือไปสุดทางด้านทิศตะวันออกนะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินไปดูนะครับจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ก่อนนะครับหลักเขตหลักหมุดที่ดินนะอยู่ทางเสาต้นขาวๆนี้นะครับแล้วก็มาด้านนี้อ้าวกล้องแพนมาตามมาเลย นะท่านผู้ชมเห็นไหมป่ามันนี่เองนะครับผมต้องบอกว่าที่แปลงนี้นะท่านผู้ชมนะเป็นที่สูงนะเป็นที่เนินนะครับมันเหมาะที่จะปลูกไม้ป่านะต้องบอกว่ามันไม่ใช่ที่นาถ้าท่านผู้ชมอยากเห็นเป็นที่นาเป็นแบบไหนที่เป็นที่ต่ำกว่าที่ผืนนี้ต้องหันไปด้านนี้อ่ะไปดูด้านนี้ มองไปด้านนู้นเลยเขียวๆนั่นแหละครับเป็นทุ่งนานะ อ่ะผมจะบอกว่าที่ของเราผืนนี้เป็นที่เนินนะครับเป็นที่ดอนนะครับสำหรับปลูกป่านะครับไม้ป่านะต้องบอกว่าในที่ดินของเราก็ยังพอมีไม้ป่าให้เห็นอยู่นะครับผมอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะ มา อ้าว เดี๋ยวเดินไปดูเลยนะครับถนนที่อยู่ด้านหน้านี้ผมบอกท่านผู้ชมไปแล้วนะครับว่าเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะ อยู่หน้าแปลงที่ดินในรูปแผนที่ก็จะขึ้นคำว่าสาธารณะนะครับผมที่ดินของเราคือแปลงนี้นะครับแปลงที่มีมันนี่แหละท่านผู้ชม ด้านนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นอันนี้ไหมเดี๋ยวผมซูมไปอันนี้เป็นเขาสแกกังนะ จากมุมนี้ไปก็ยังมองเห็นเขาสแกกังเห็นวัดสังกัดรัตนคีรีนะครับอยู่ด้านนี้นะท่านผู้ชมนะเนี่ยบริเวณนี้นะครับผมอยู่ห่างออกไปเพียงแค่3 กิโลเมตรเท่านั้นถึงตัวตลาดนะต้องบอกว่าเป็นถึงตัวเมืองนะครับผม เดี๋ยวเดินไปดูกันนะครับผม วิวด้านหน้านี้ก็สวยไม่แพ้กันท่านผู้ชมนะผมต้องบอกว่าตรงนี้ก็จะเป็นนานะ ผมพาท่านผู้ชมนะครับเดินทางมาจากถนนลาดยางนะฮะตั้งแต่ตรงทางขึ้นเขาสแกกังหรือวัดสังกัดรัตนคีรีนะตรงหน้าหลวงพ่อพุทธมงคลนะครับเดินทางมาด้วยถนนลาดยางนะครับผ่านรีสอร์ทผ่านอะไรมานี่แหละจะมีถนนลาดยางมาเนี่ยเพียงแค่3 กิโลเมตรนะครับผมแล้วก็จะมาเจอทางเลี้ยวเข้าที่แปลงนี้นะครับเป็นถนนสาธารณะเข้ามาอีกทีนึงนะฮะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเดินไปดูเลยนะครับผมต้องบอกว่าวันนี้ผมจะใช้เวลาไม่นานนะวันนี้ไม่นานก็คือไม่นานจริงๆนะวันนี้นะต้องบอกว่าใช้เวลาไม่นานเพราะที่แปลงนี้มันก็ยังสภาพของมันไม่ได้มีต้นไม้อะไรเยอะแยะมีต้นมะม่วงมีมะม่วงมีไม้อื่นๆอยู่แต่ว่ามันไม้ไม่ได้เยอะมากนะครับ ท่านผู้ชมต้องมาปลูกเพิ่มนะ สภาพตอนนี้เป็นที่ที่ปลูกมันไว้อยู่นะครับแล้วก็มีการลงเสารั้วไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมีแนวเขตที่ชัดเจนนะครับส่วนถนนนะถนนเนี้ยผมดูแล้วระยะก็น่าจะประมาณความกว้างของถนนเนี่ยก็กันไว้เยอะเหมือนกันนะสาธารณะไม่แคบเลยนะต้องบอกว่าประมาณ 6-7 เมตรได้นะ ประมาณ 6-7 เมตรได้เอาตลับเมตรมาไหมมีตลับเมตรติดมาไหม เอามาลากดูซิ เพราะว่าท่านผู้ชมหลายท่านก็บอกว่าเอาตลับเมตรลากให้ดูหน่อยวันนี้ผมเอาตลับเมตรมาวันนี้ผมมีตลับเมตรมาจะลากให้ดูเลยนะครับ6 เมตรนะ 6-7 เมตร วันนี้ผมมีไกด์นำหน้าด้วยนะท่านผู้ชมนะเนี่ย วิ่งพาท่านผู้ชมไปดูแนวเขตนะครับผม ด้านหน้าผมต้องบอกว่าด้านหน้าของเราเนี่ยมันจะเป็นทุ่งนาซึ่งไม่ใช่แปลงของเรานะแต่ผมขอพูดหน่อยด้านหน้าเนี้ยเป็นที่ที่ต่ำกว่าที่เรานะที่เราจะสูงกว่าเป็นที่ดอนเป็นที่เนินนะท่านผู้ชมนะ ด้านหน้าเขาจะเป็นที่นาที่เขาทำนากันแล้วก็ดูจากสีข้าวสีอะไรเขาให้ผลผลิตดีมากๆเลยเป็นสีเขียวนะครับท่านผู้ชม ส่วนทางเข้าเนี่ยท่านผู้ชมเห็นนี่ไหมมันเข้าได้สองฝั่งนะถ้าเข้าจากทางนี้นะครับที่มีรถวิ่งเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมที่มีรถวิ่งถนนลาดยางนี่แหละครับผมเนี่ย อันนี้คือถนนลาดยางนะเนี่ยที่มีรถวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยนะเข้ามาทางด้านนี้ทางด้านยูคาเนี่ยผมพาเข้ามาจะมีเมืองนะครับเป็นถนนสาธารณะเข้ามานะ ก็คือเข้าทางด้านนี้นะครับ ส่วนอีกทางนึงไปทางด้านนู้นเลย เข้าได้สองฝั่งนะท่านผู้ชมนะทางด้านนู้นทางฝั่งถนนหมายเลข333ทางนู้นก็เข้าได้เหมือนกันนะ ท่านผู้ชมดูที่แล้วกันนะเป็นที่ที่สูงอย่างที่ผมบอกไปก็คือที่ปลูกมันไว้นี่แหละเป็นที่ เนินสูงๆนะถ้าท่านผู้ชมจะปลูกบ้านนะผมบอกเลยที่แปลงนี้ไม่ต้องเสียเงินถมแล้วนะครับปลูกได้เลย ปรับแต่งดีๆหน่อยให้มันเรียบๆนะแล้วก็ปลูกบ้านได้เลยนะครับจะปลูกต้นไม้ปลูกบ้านปลูกไม้ผลอะไรก็แล้วแต่ปลูกได้หมดนะครับ ที่แปลงนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับทิศถูกต้องแล้วจะปลูกบ้านก็หันตามทิศนี้เลยทิศเหนือนี้เลยนะครับ ส่วนทางด้านขวามือทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยท่านผู้ชมจะมองเห็นเขาสแกกรังนะท่านผู้ชมนะ เห็นวัดสังกัดรัตนคีรีนะครับเห็นตัวเมืองอุทัยอยู่ด้านนี้นะครับ ผมต้องบอกว่าเรื่องของไฟฟ้าท่านผู้ชมอาจจะถามว่าไฟฟ้ามีอยู่ที่ไหนเสาไฟอยู่ด้านนี้นะท่านผู้ชมอาจจะต้องเดินเข้ามาอีกสักหน่อยนะ อยู่บริเวณด้านนี้ ตรงไหน ทางนี้ก็ใกล้กว่าเหมือนกันนะก็เดินในระยะประมาณ 150 เมตรอะผมว่าได้นะ จากเสาไฟต้นสุดท้ายที่มันอยู่นะเดินเข้ามาในที่แปลงนี้ประมาณ150 เมตรได้หรือ200 เมตรเนี่ยถึงแปลงเราเลยนะครับ ผมยังไม่เดินสุดตามแนวเขตนะ สุดจะอยู่ด้านนี้ท่านผู้ชมดูแล้วง่ายๆมันจะมีเสาอยู่เป็นแนวนี่เลยแนวยูคานี่แหละแนวทางด้านนี้นะครับ เป็นไงครับสีเขียวสวยไหมตัดกับสีภูเขากับ สีของใบข้าวนะ เป็นสีเขียวสีเขียวอ่อนเขียวเข้มนี่แหละแนวเขตด้านนี้ท่านผู้ชมดูง่ายๆเลยเนี่ยฮะหลักปูนนี้เลย หลักตรงนี้นะครับ ยาวไปตามแนวนี้เลย ไปสุดด้านหลังนู้นเลยนะต้องบอกว่า31ไร่นะที่แปลงนี้31ไร่โฉนดครุฑแดงนะครับนส4จนะครับ30ไร่ถือว่ากว้างนะผมถือว่าที่แปลงนี้ผืนใหญ่เหมือนกันไม่เล็กนะครับผมแล้วก็ตามแนวเนี่ยก็จะลงหลักปูนไว้เรียบร้อยแล้วเดินเข้าไปดูสักหน่อยไหนๆเดินมาถึงนี้แล้วนะ อันนี้เป็นต้น มะค่าแต้เขาบอกมะค่าแต้นะท่านผู้ชมนะเนี่ย ก็ต้นไม่เล็กนะผู้ชมต้นใหญ่อยู่นะมะค่าแต้ในที่นะครับมะค่าเนี่ย เนื้อไม้สีแดงๆนะ อันนี้คือต้นมะค่าแต้ ในที่เราก็มองไปท่านผู้ชมนะ ตอนนี้มันอาจจะมองไม่ชัดเพราะว่ามันมีมันนะต้องบอกว่ามันสูงเดี๋ยวเขาเก็บเกี่ยวมันออกไปมันจะไถให้โล่งเตียนเนี่ยมันจะดูสวยมากนะครับ อันนี้ก็บ้านคนนะต้องบอกว่าถัดไปเนี่ยมีบ้านมีเพื่อนบ้านมีแล้วเพื่อนบ้านมีอะไรอยู่แล้วนะไม่เปี่ยวนะผู้ชมนะเข้าไปตัวจังหวัดตัวเมืองตัว สถานที่สำคัญเนี่ย3 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ เนี่ยครับตามแนวเขตต้องบอกว่าตามแนวชายป่านั้นเลยท่านผู้ชมดูภาพมุมสูงแล้วกันผมจะไม่เดินนะตามแนวชายป่าไปตามนี้เลยนะครับ รูปโฉนดแปลงนี้มันรวมกัน2แปลงมันจะเป็นคล้ายๆกับรูป เป็นรูปทีเชิ้ตนะอ่ะผมต้องบอกว่าเป็นรูปเสื้อแล้วกันนะคล้ายๆเสื้อยืดนั่นแหละครับเดี๋ยวไปดูเอาละกันว่าคล้ายๆไหม ยาวไปทางด้านนี้นะ ทางด้านทิศใต้ติดชายป่าแล้วก็จะมีต้นไม้อยู่บ้างนะในที่แปลงนี้นะมันก็จะมีหลักหมุดอยู่ส่วนทางด้านทิศตะวันตกก็ติดตามแนวขอบรั้วนู่นเลยที่เห็นรั้วปูนนะท่านผู้ชมนะ ส่วนด้านนี้ก็จะมีเสาแบบนี้ลงไว้เหมือนกันเป็นแนวเขตเราชัดเจนนะครับ ส่วนด้านหน้าด้านทิศเหนือทิศตะวันออกก็จะเห็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับผม กี่เมตร ประมาณ7เมตรท่านผู้ชม7เมตรเป๊ะเลยเป็นไงผมคาดคะเนเป๊ะแม่นไหม7เมตรเอาเดินไปดู7เมตร7เมตรอ่ะ ทางสาธารณประโยชน์อยู่หน้าแปลงที่ดินถือว่ากว้างนะครับ7เมตรนะเดี๋ยวสภาพต่อไปก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับตอนนี้เป็นถนนดินอยู่เนื่องจากว่ายังไม่มีบ้านยังไม่มีชุมชนอยู่ตรงนี้นะครับพอท่านผู้ชมมาปลูกบ้านมีบ้านมีชุมชนเดี๋ยวถนนก็จะพัฒนาไปตามกาลเวลานะ ด้านหลังมันมีอะไรอีกไหมถ้าเราจะเดินไปดู เยอะไหม อ่ะไปดูหน่อยก็ได้ปะ เราจะเดินไปดูใช่ไหม ไปผมจะพาผู้ชมเดินไปดูบุกตอนแรกผมว่าจะไม่เดินนะผมต้องบุกป่าฝ่ามันไปพาผู้ชมไปดูหน่อย เขาบอกมีต้นไม้ผมก็จะพาไปดู ผมว่าแปลงนี้สวยนะท่านผู้ชมนะที่คือไม่ต้องถมนะต้องบอกว่าไม่ใช่ที่นา ต้องบอกว่าท่านผู้ชมท่านใดที่บอกว่าไม่ชอบที่นาเลยไม่อยากได้ที่นาเพราะที่นามันดูต่ำจุดประสงค์คือไม่ได้เอาไว้ทำนาหรือไม่ได้ทำโคกหนองนาผมว่าแปลงนี้ผมก็เหมาะนะ จะปลูกบ้านทำสวนนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ไกลตัวเมืองนะต้องบอกว่าไม่ไกลจากตัวอำเภอเมืองเนี่ยแปลงนี้ตอบโจทย์มากๆต้องบอกว่าทำเลดีมากๆเลยท่านผู้ชมนะทำเลสวยนะครับห่างตัวเมือง3กิโลแค่นั้นเองขับรถไม่ถึง5นาทีนะ3นาทีถึงเลย นะครับ ลักษณะเขาก็จะปลูกเนี่ยครับปลูกมันไว้แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวก็จะเก็บเกี่ยวออกไปพอเก็บมันออกไปที่ก็จะโล่งเลยปรับไถให้โล่งก็จะเห็นพื้นที่นะครับผม ทางด้านหลังแปลงนะครับทางด้านทิศใต้นะครับท่านผู้ชมนะจะสุดอยู่ด้านนี้นะครับเมื่อกี้ผมมองมาพื้นที่มันหลอกตามันมองว่ามันคือชายป่าจริงๆไม่ใช่นะสุดด้านนี้นะครับแล้วก็จะยาวมาด้านนี้นะครับไปตามแนวต้นไผ่นี่แหละยาวรอบไปนู่นเลยนะครับที่ดินของเราอยู่ฝั่งด้านขวามือผมนี่นะที่เป็นที่มันเนี่ยนะ ต้องบอกว่าด้านหลังเนี่ยครับเป็นทางสาธารณะนะครับในรูปแผนที่ในแผนที่โฉนดที่ดินนะครับผมก็ขึ้นคำว่าทางสาธารณะอยู่บริเวณนี้แต่สภาพตอนนี้ยังไม่ทำเป็นทางนะต้องบอกว่าที่แปลงนี้ของเราด้านหน้าก็ติดทางสาธารณะด้านหลังก็ติดทางสาธารณะนะครับผมเนี่ยคือด้านนี้เลยนะครับยาวไปตามแนวนี้เลยนะครับผมด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์ด้านหลังก็ติดทางสาธารณประโยชน์แต่สภาพตอนนี้ที่อยู่ด้านหลังยังไม่เป็นทางนะครับ แนวเขตตามต้นไผ่นี่แหละยาวไปด้านนู้นเลยท่านผู้ชมนะยาวไปยาวไปด้านนู้นนะครับ ผมจะพาเดินไปดู ตรงนี้นะครับคร่าวๆเนี่ยที่เรามองไปเนี่ยครับผมท่านผู้ชมเห็นไหม นู่นเลยต้นไม้พุ่มนู่นเลย ยาวไปนู่นเลยแล้วก็วนขึ้นไปทางด้านหน้านู้น เดี๋ยวเดินไปดูสักหน่อยก็ได้ปะ ผมพาท่านผู้ชมนะครับเดินมานะยังไม่พ้นแนวเขตของที่ดินผืนแรกเลยนะต้องบอกว่า ผืนแรกเนี่ยมันก็กว้างมากนะมันต้องต่อไปอีกนะผมยังเดินอยู่ในที่ดินแปลงแรกผืนนี้ต้องบอกว่ามันเป็นที่ดิน2แปลงรวมกันเป็น31ไร่นะครับผมแปลงแรกมัน17ไร่แล้วอีกแปลงหนึ่งมันก็10กว่าไร่นะ ผมก็ยังพาท่านผู้ชมเดินอยู่ในผืนแรกอยู่นะครับมันต่อกันนะ รวมแล้วประมาณ31ไร่กว่าๆนะเดี๋ยวเนื้อที่ชัดยังไงเดี๋ยวผมไปลงให้ดูแล้วกัน มาตามแนวนี้เลยท่านผู้ชมนะแนวนี้แหละแนวป่านี่แหละป่าไผ่นี่แหละแนวที่ปลูกมันไว้นี่แหละเป็นที่ที่แบบว่าปลูกมันไว้อยู่ตอนนี้นะ ยาวไปด้านนู้นเลยนะครับยาวไปทางด้านนู้นนะ แปลงนี้ทำเลดีนะท่านผู้ชมนะต้องบอกว่าใกล้ตัวเมืองนะ ทำเลดีราคาสวยนะ140,000 บาทต่อไร่นะเนื้อที่ทั้งหมดมัน31ไร่นะครับท่านผู้ชมท่านใดนะที่มองหาว่าอยากได้ที่ที่ใกล้จากตัวเมืองนะ ผืนใหญ่ๆนะแล้วก็ที่สำคัญนะ กลัวน้ำไม่ท่วมนะต้องบอกว่าท่านผู้ชมท่านใดที่บอกว่ากลัวน้ำจะท่วมนะแปลงนี้เหมาะนะครับแปลงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับผม น้ำไม่เคยท่วมนะครับแปลงนี้นะ ส่วนถ้าถามว่าน้ำจะเอามาทำเกษตรเนี่ยจะเอาน้ำที่ไหนทำผมแนะนำเลยนะท่านผู้ชมนะ ขุดสระ หรือว่าขุดบาดาลนะครับอาจจะท่านผู้ชมท่านใดที่พอจะมีต้นทุนหน่อยแล้วมีงบประมาณหน่อยนะก็อาจจะขุดน้ำบาดาลนะครับใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยตรงนี้มันเป็นที่โล่งๆเลยไม่มีอะไรบดบังนะใช้โซลาร์เซลล์ดึงน้ำเก็บไว้เลยเก็บลงสระไปเลยนะใช้ทำเกษตรได้ตลอดนะครับผม ส่วนเรื่องน้ำทำการเกษตรเนี่ยก็ขุดบาดาลหรือขุดบ่อไปซะนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยผมถามผมว่ามันมีเหมืองไหมมันมีเหมืองมีคลองอยู่แต่มันก็ยังแห้งนะหน้าแล้งมันก็ไม่รอดเหมือนกันนะต้องขุดสระหรือไม่ก็ขุดน้ำบาดาลนะครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์ดึงลงสระซะทางนู้นไปได้ไหมทางนู้นน่ะ ไปได้ใช่ไหม อ้าว เดี๋ยวไปเดินทางด้านนู้น เขาบอกไปได้นะ เขาไปได้ก็จะไปนะครับเขาว่างั้นนะครับ หมามุ้ยอยู่ตรงไหน ท่านผู้ชมดูหมามุ้ยสิ อันนี้คือหมามุ้ยท่านผู้ชมรู้จักไหม ผมรู้จักเพราะว่าเข้าไปแล้วก็จะเจอมันตลอดแล้วมันก็จะคันนะ นี่เลยหมามุ้ยเนี่ย เอาซะหน่อยไหมเดี๋ยวเขย่า เห็นไหม แต่จริงๆมันหายากแล้วนะท่านผู้ชมนะมันเป็นเขาเรียกอะไรเอาไปทำเป็นยาได้นะโอ้บนหัวเลยเต็มเลยนะ มันเป็นยาซึ่งมันหายากและหมามุ้ยนะครับผมมันไม่ค่อยมีแล้วนะ สรรพคุณเอาไปแก้อะไรผมก็ไม่รู้เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลให้นะหมามุ้ยมันเอาไปทำอะไรได้นะจริงๆเขาบอกมันเป็นยาสมุนไพรด้วย ถึงแนวนี้ใช่ไหม แนวเขตนะครับแนวนี้เลยท่านผู้ชมเนี่ยแนวรั้วเนี่ยท่านผู้ชมเห็นรั้วปูนขาวๆนี่ไหม นี่แนวรั้วนะครับแนวรั้วปูนเนี่ยมีรั้วลวดหนามนี่นะ ตัดตรงขึ้นไปตามแนวนี้เลย แนวรั้วเนี่ยยาวขึ้นไปตามที่ผมไปชี้ตั้งแต่เปิดคลิปเลยนะ ไปสุดตรงนั้นเลยนะครับเนื้อที่ก็จะ31ไร่นะ2โฉนดท่านผู้ชมดูหัวมันเขาสิ เนี่ยมันหัวใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะมันสำปะหลังนะ เนี่ย ที่ดินมีแนวเขตแนวรั้วชัดเจนนะต้องบอกว่าที่ผมมองมาตั้งแต่ด้านหน้าแปลงมองเข้ามาว่าด้านหลังเนี่ยมันติดป่าจริงๆมันไม่ได้ติดชายป่านะต้องบอกว่ามันคั่นด้วยทางสาธารณะอยู่นะครับแล้วก็ มันก็ยังห่างพอสมควรนะ ส่วนในที่ส่วนใหญ่ที่มีไม้เนี่ยผมสังเกตว่ามันมีแค่ต้นมะม่วงไหมอันนั้นต้นอะไรนะ อ๋อเขาบอกเหมือนยอป่าอ่ะไปดูซิ มันมีใบคล้ายๆมะม่วงนะแต่ผมไม่แน่ใจมันเป็นมะม่วงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวต้องเดินไปดูกันนะ ตอนนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมนะยังเดินอยู่ในที่แปลงแรกอยู่นะครับแปลงแรกเนี่ย17ไร่นะครับผมส่วนอีกแปลงถัดไปเนี่ยหลังจากรั้วนี้ออกไปนะก็ยังเป็นที่เราอีกแปลงหนึ่งนะครับที่รวมแล้วมันเป็น31ไร่นะผืนนี้17ไร่แล้วผืนถัดไปอีก13ไร่นะครับรวมกันได้31ไร่นะท่านผู้ชมนะตรงนี้มันจะมีรั้วลวดหนามอยู่ ที่เรานะครับรวมกัน2แปลงอยู่นอกรั้วออกไปตามแนวนู้นเลยท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมดูง่ายๆนะครับที่มีต้นมะม่วงใหญ่ๆนั่นแหละเลยไปนู่นเลยไปชิดขอบป่าด้านนู้นนะแล้วตัดขึ้นมาทางด้านนี้นะครับไปหาตอนที่ผมเปิดคลิปต้นคลิปนู่นเลยไปหาเสานู้นนะเดี๋ยวลองเดินไปดูกัน ท่านผู้ชมลองดูนะส่วนทางด้านนี้นะครับนี่เลย13ไร่อยู่ด้านนี้นะครับ17ไร่เป็นส่วนที่ผมยืนอยู่ดูภาพมุมสูงประกอบเอานะ รวมแล้ว31ไร่นะครับ ยาวทางด้านนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินออกไปทางด้านหน้าแปลงนะเดี๋ยวผมก็จะสรุปให้ฟังนะ ว่าที่แปลงนี้มันเหมาะที่จะทำอะไรนะ ทีมงานผมโดนหมามุ้ยนะครับเล่นงานไปก็วิ่งกันไปแล้วแตกกระเจิงกันไปเลยนะครับ ส่วนต้นอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นมะม่วงไหม เนี่ยครับต้นลำต้นของมันนะ เป็นต้นมะม่วงนะครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมนะที่ผมพาท่านผู้ชมไปเดินรอบแปลงมาแล้วนะครับเมื่อกี้ผมพาไปเดินแค่แปลงเดียวนะส่วนอีกแปลงหนึ่ง13 ไร่มันถัดอยู่ด้านหลังออกไปที่ผมชี้ไปนั่นแหละท่านผู้ชมนะรวมเนื้อที่นะครับ31 ไร่นะครับเป็นที่โฉนดครุฑแดงนะครับนส4จนะครับผมอยู่ใกล้กับตัวอำเภอเมืองนะครับอุทัยธานีนะใกล้ตัวจังหวัดใกล้แหล่งท่องเที่ยววัดสังกัดรัตนคีรีนะครับผมห่างกันเพียงแค่3 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมมาถึงที่ดินแปลงนี้นะที่ดินแปลงนี้ผมต้องบอกท่านผู้ชมว่ามันเหมาะนะครับผมเห็นนะโดยสภาพทั่วๆไปนะตอนนี้ ทางเจ้าของเดิมเนี่ยเขาปลูกมันสำปะหลังไว้นะครับผมคิดว่าถ้าไม่ปลูกมันมันทำอะไรได้บ้างนะมันปลูกผักได้ท่านผู้ชมเห็นไหมด้านหลังผมเนี่ย ดูจากดินนะต้องบอกว่าดินมันเหมาะที่จะปลูกผักปลูกอะไรนะครับเพียงแต่ท่านผู้ชมอาจจะต้องทำระบบน้ำให้มันดีๆนะอาจจะต้องขุดสระหรือว่าอาจจะต้องขุดน้ำบาดาลนะครับผม ใช้โซลาร์เซลล์ดึงน้ำก็ได้นะครับผมเพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นที่ที่มันโล่งๆนะมันไม่มีอะไรบดบังนะครับพลังงานแสงอาทิตย์จะใช้ได้เต็มที่นะครับผมส่วนบริเวณรอบๆเนี่ยผมต้องบอกว่า ข้างๆเราทางฝั่งทางด้านทิศตะวันตกเนี่ยเขาก็จะมีการปลูกมะขามนะต้องบอกว่าเป็นสวนผลไม้นะปลูกมะขามไว้เหมือนกัน มะขามที่เขาเอาไปทำขายเป็นกิโลนะครับเป็นจะลอกตรงเปลือกมันออกแล้วก็เอาตอนที่มันสุกนะครับเป็นมะขามแบบปั้นๆอ่ะเอาไปขายใส่แกงส้มใส่อะไรอย่างเงี้ยนะ กิโลนึงก็หลายบาทอยู่นะครับผม ถัดจากมะขามไปผมก็ยังสังเกตเห็นว่ามีมะม่วงอยู่นะครับก็จะมีสวนมะม่วงด้วยนะครับผมท่านผู้ชมท่านใดกังวลเรื่องว่ากลัวน้ำจะท่วมเห็นว่าอุทัยธานีเนี่ยมันจะมีน้ำท่วมอย่างเช่นปี54ปี64อะไรอย่างเงี้ยครับผมที่ได้ข่าวว่ามีน้ำท่วมผมต้องบอกว่าตรงเนี้ยมันอยู่หลังเขาน้ำไม่ท่วมนะท่านผู้ชมนะมันไม่ได้อยู่ติดแม่น้ำนะแปลงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับสามารถที่จะปลูก บ้านพักอาศัยได้เลยนะครับผม ส่วนเรื่องไฟฟ้าผมก็บอกไปแล้วอยู่แค่นี้เองเดินเข้ามานี่ครับอยู่ตรงเสานี้แล้วก็อยู่ด้านนี้นะครับผมเดินเข้ามาอีกไม่ไกลนะ ส่วนเรื่องราคานะผมพูดไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วนะครับราคาที่แปลงนี้นะไร่ละ 140,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ31ไร่นะครับผม 140,000 บาทท่านผู้ชมท่านใดที่อยากได้ที่ราคาไม่แพงนะที่โฉนดครุฑแดงนะครับที่ราคาไม่แพงก็คือแปลงนี้ผมแนะนำเลยนะครับผม ส่วนเรื่องของ พูดไปหมดหรือยัง <laughs> จะพูดเรื่องอะไรอีกเรื่องของดินก็พูดไปแล้วนะดินก็ถือว่าลองถ่ายลงดูหน่อยก็ได้นะ เรื่องดินก็ถือว่าดินก็ถือว่าดีนะผมจะบอกว่าดินมันเหมาะที่จะเพาะปลูกนะครับผม ที่แปลงนี้นอกจากจะปลูกผักผลไม้ตามที่ผมแนะนำไปแล้วนะครับผมต้องบอกว่าที่แปลงนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดนะครับอยากจะมาปลูกไม้ป่านะ จะมาลงไม้ป่าไม้พยุงไม้มะค่านะครับดินที่นี่ก็เหมาะที่จะเพาะปลูกมากๆเลยนะครับปลูกทิ้งไว้นะครับผมเพื่อจะเพิ่มมูลค่าให้กับที่ดินนะครับผมหรือที่สำคัญท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะขุดเป็นโคกหนองนานะที่นี่ก็เหมาะนะครับออกแบบขุดโคกหนองนานะครับแล้วก็ทำเป็นบ้านนะครับเป็นบ้านพักก็ถือว่าเหมาะเหมือนกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะเหมาะแก่เวลานะครับเวลาสมควรที่ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็ต้องฝากท่านผู้ชมไว้นะครับกับที่ดินผืนนี้นะ31ไร่นะครับผมอยู่ใกล้กับตัวอำเภอเมืองนะครับอยู่ใกล้กับตัวเมืองอุทัยนะห่างกันเพียงแค่3กิโลเมตรนะครับขอฝากท่านผู้ชมไว้นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดนะครับชอบที่ดินผืนนี้นะครับอยากเข้ามาดูมาชมก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาดูมาชมได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องฝากท่านผู้ชมนะกด Subscribe กดติดตามนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปดูที่ผืนไหนอีกท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดนะครับจะได้เห็นคลิปนี้ก่อนใครนะครับจะได้ตัดสินใจได้ก่อนฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดติดตามไปด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับตลอดนี้ให้ท่านผู้ชมนะครับดูแลรักษาสุขภาพนะครับให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ